문자 뽕뽕.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห bye bye ครับ bye bye พี่สายโบกมือลา bye bye พี่สาย bye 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 โอ้สวัสดีครับโอ้สวัสดีครับ โอ้โอ้โห
พี่แม่บอกว่า bye ทางนี้
อ๋อทางนี้ bye เหรอ ไหนคุณ bye bye เหรอ bye อุ้ยอ้วน bye อ้วนนะ สงสัยอะไรอ้วน
ทำไม grumpy ขนาดนี้ครับเอายิ้มหวานให้ป้าแม่แล้ว
ยิ้มหวานโอ้ย
จุ๊บจุ๊บป้าแม่แล้วจุ๊บจุ๊บส่งจุ๊บเร็ว
โอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าให้แม่ขายหน้าสิ ยิ้มหวานยิ้มหวาน
ยิ้มหวานไม่เอาสักอย่างเหม่อมองฟ้าอ๋อคนนี้ยังสวัสดีอยู่ คนนี้สวัสดีโอ้ยสวัสดีเออตัวย่อ bye พี่สาย bye โบกมือ พี่สายอ๋อสวัสดีอยู่ไม่นี่หยอดเหรียญหรือเปล่าเนี่ยทำไม อ๋อโบกมือแล้วสวัสดีอ๋อนี่เป็นท่านี้โอเค ส่วนคนนี้ อ๋อจุ๊บด้วยอ๋อจุ๊บโอ้ด้านนั้นทำใหญ่เลย ด้านนี้หมดโควต้าหมดโควต้า บรายลูกบราย
문자 뽕뽕.